ยายเอ๋กะกำลังเตรียมตัวกลับอันไทยจ้ะพี่น้องกำลังสิอันรอแท็กซี่อยู่จ้า ยายเอ๋อันถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งจ้ะแต่ว่าแดดเปรี้ยงๆแล้วจ้ะพี่น้อง แท็กซี่มาพอดีจ้ะ ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็มาฮอดสนามบินนั่นแอดิเลดแล้วจ้า ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็เข้ามานั่งรอใน gate แล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ คนก็กำลังทยอยขึ้นเครื่องจ้า เครื่องหมู่ยายเอ๋ก็สิออกสิบเอ็ดโมงจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็อยู่อั่นบนเครื่องบินแล้วจ้าพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาอาหารว่างมาแจกจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เครื่องก็บินออกจากสนามบินแอดิเลดกำลังสิอั่นบินไปสนามบินมาเลเซียจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋สิต่อเครื่องอยู่มาเลเซียรอบหนึ่งจ้า กับข้าวมาแล้วจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ท่าแต่กับข้าวนี่แหละ ขนาดกินข้าวมาแล้วเด้พี่น้องมื้อเช้านี้กินต้มมาม่ามาแล้วแต่ว่าหิวข้าว หลังจากที่ยายเอ๋นอนหลับไปสองตื่นพี่น้อง ตื่นขึ้นมากะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาอั่นเสิร์ฟขนมนมเนยจ้ะ สิมีอั่น ขนม เขาเจ้าว่าไก่พะนะพี่น้อง ขนมปังบ่ยายเอ๋บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็มีไก่ข้างในจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นอั่นชาร้อนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยายเอ๋ก็กำลังสิเปลี่ยนเครื่องอยู่อั่นมาเลเซียจ้ะพี่น้อง อั่นเครื่องบินกำลังจะออกจ้ะ ก็สิไปฮอดเมืองไทยอั่น สุวรรณภูมิก็ ทุ่มทุ่มสามสิบห้าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้านาทีจ้ะ เครื่องบินกำลังสิไปตั้งลำ กำลังสิบินออกจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังบินออกจากสนามบินอั่นมาเลเซียเพื่อที่สิบินไปสนามบินสุวรรณภูมิอั่นประเทศไทยเราจ้ะพี่น้อง ยังเหลียวเห็นอั่น ประเทศมาเลเซียอยู่ข้างล่างอยู่เด้อจ้ะ ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็มาฮอดเมืองไทยแล้วจ้า ทุ่มหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง